ค่อยโล่งใจหน่อยนิดนึง ถ้าไม่ตีเราก็เกมนะครับ เราต้องตี แม่ติ๋มมาตรงๆ โอ้ย
เปลี่ยน
น่ากลัวนะครับ แม่ติ๋มมากกว่า
แล้วเหรอ
เดี๋ยววัดเลยผู้ผมตรง
ต้องได้วัดบ่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเซตที่เกมนะครับ เซตที่เกม
ฮอด
เว้ยเขาเว้ยเบิ่งได้นั่น
หยัง
เซตที่เกมครับ
อันนี้กลาง
กลางครับกลาง
อันนี้ลูก
อันนี้มาหลังนี่เด้นี่
ไปไหมจะสงศูนย์เฮา
นิดนึง เออ
ศูนย์เฮาศูนย์
เอาเกี้ยงขึ้นครับ เอาเกี้ยงขึ้น
แจ้ง
ไม่ยอมให้เกมนะครับ ไม่ยอมให้เกม
แต้มหนึ่งสองแต้มเก่าเฮา
เราจะไม่ยอมให้เกมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 12-8 นี่ไง
นี่ เอาสอนกับแต่
ขันมาจุดตัวนี้
นี่ไง นี่ไง
ออกเราเอาสองก็พอ
จุละไกลจุ
รอบนี้เอา
ชนให้หน่อยครับ
จุไกล
ชนให้หน่อย ชนให้หน่อย
สองก็พอ
เลียนมา
เออเลียดเลียดเลยแม่ เลียดเลียดเลย
เลียนเขาตัวนี้เลียนเขาตัวนี้ไกล
เออเอาเลียดดูเลียดดู
เลียนมาไกลเลียนมาไกล
ดูเลียดดูเลียด
เอ้
รัด
ไอ้ฤาษี
ย
ไปแล้วรัดไปแล้ว
ตีละ สามสมา
อึดอึดอึด
ดีละดีละดีละนี
เลียด
โอ้ย
่
ตายแล้ว <laughs> พ่อต้องได้โดดสูงด้วยนี่
จะทำยังไงก็เชิญสิ
โอ้โห แม่งอย่ามาได้ไงเนี่ย
มีแผนสลับเหรอ แต่ลูกแม่เขาเจ้าเกม
เห็นไหม
ลูกนี้ครับ เราต้องกำจัดลูกนี้ครับกำจัดลูกนี้ ดูครับ ลูกส่งครับลูกส่ง
กลางอะไรออกไป
โอ้ยได้แล้วครับ ได้แล้ว
ยัง
ได้จริงๆครับ ได้วัดตลอดครับ ได้วัดตลอด
ได้วัด นี่กลาง
นั่นดีไปหลังไปหลังเที่ยงได้
โอ้เคียงได้ครับเคียงได้โอ้โหแม่นมากครับ แม่นมาก
มันเต็มหัวหมดแล้วกุ้ง
โอ้ แม่นจริงๆครับ ลูกเมื่อกี้นะครับ
เต็มหัวโพด
นะครับ ว่าไงครับแม่ อุ้ย
นี่
โอ้
อาจารย์สง
ย
เป็นอย่างไร
คือเกมแล้ว
เอา
ใจ
เกี้ยงขึ้นหรือไงหรือยังไง
อย่าเป็นญาติกับบานเย็นเด้อ
อันว่าสั้นไงคู่กุ้งตี อันอาจารย์สงเฮ็ดบ่ถึงให้คู่กุ้งตี ถึงอยู่หรอกหนึ่ง
เอายังไงครับ
ตำ
เอาเกี้ยงขึ้นครับ เอาเกี้ยงขึ้น
สองกระแต้ม
บานเย็น บานเย็น
สองกระแต้ม
สมาธิดีครับ สมาธิดี
บานเย็น
สมาธิดีครับ โอ้
เออไม่
โอ้เจ็บปวด
โอ้บ่วัดดอกไก่
เจ็บปวดจริงๆคุณครูส่งไม่ถึงนะครับ
วัด ไปกุ้งไปตี
โอ้